ดาว ตัวมึงเป็นดิน ควรไปหากินที่อื่นโหยังทำใจกล้าหน้าด้าน รักกันเหมือนปานจะกลืน โอ้โห นี่มึงหลอกกูนี่หว่า
ค่ะ
เฮ้ย มึงถือว่ากล้ามากเข้ามาที่นี่ ไอ้ลูกหมา จะมาแก้แค้นกูเหรอวะ
ปาก ไอ้ฟ้าขนองมึงอย่าคิดนะว่ามึงเป็นเจ้า ส่วนกูเนี่ยเป็นคนธรรมดา ศักดิ์ศรีทุกคนมันเท่าเทียมกัน สิ่งที่มึงทำกับกูไว้ กูตั้งใจว่ากูจะแก้แค้นวันนี้ จะต้องเป็นวันของกู
ค่ะเจะพี่ฟ้าขนองผมจะขอร้องหน่อยไหมคะ
เดี๋ยวเลือดของลูกหมาจะกระเด็นถูกตัวน้อง มันจะเปิดเปื้อนรอยบนทินหลบลงไปครับ แม่มีพญานาคคุ้มครองด้วย เฮ้ย คนอย่างมึงเนี่ยจำไว้เลยนะ มึงเข้ามาที่นี่มึงเข้าได้ แต่มึงออกไม่ได้วะ
ทารา
เขาทั้งสองหารู้ไหมว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
พี่บอกให้หยุดไง
สายเลือดของวันดีกับสีนวล
หยุดได้แล้ว ทาราจะไม่บอกขนมอย่านะ
เด็กของชาวสถานทักทวงครับ
ทาโร่
เฮ้ย
ทาโร่โอ้โห
เสด็จพ่อ
ไม่อยู่ช่วยกันเลย
ไปแล้วไปแล้วหนีไปแล้ว
ใครพูดกับมึง
เชิญเสด็จก่อนพะยะค่ะ
ใช่ไหมลูก
เจ้ากำลังจะฆ่าไอ้เด็กหนุ่มคนนั้น มันเป็นด้วยเรื่องอะไรกัน บอกป้าป๋ามาหน่อยสิลูก
ป๋าโมกป๋าโมก ป๊าป๋า
ปาโมกเขาอยู่ปาโมก
อ๋อป๋าโมก
ขอบคุณมากหัวหน้า
ไอ้สถุนคนนี้ มันมีชื่อไวยทาราครั้งก่อนลูกเคยเจอมันแล้ว มันตบตาลูกว่าเป็นขอทานยาจก แต่มันไม่ได้เป็น ตาไม่ได้บอด มันเป็นคนปกติ แต่มันหลอกกับหมองฉัน แล้วมาคราวนี้ มันเข้ามาหาสีอุสา มันถูกเนื้อต้องตัว ให้เปิดเปื้อนรอยมาทิ้งก็หมองทนไม่ได้ ก็จึงจะฆ่ามันพี่อะค่ะ
เป็นความจริงหรือเปล่าศรีอุษา
บอกเขาไปเลย
นี่ค่ะ
ไม่เป็นความจริงเป็นคะเสด็จพ่อ
เออ
ทารา แค่นำของขวัญมามอบให้กับลูกเท่านั้น ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเพคะ
สิวสา
แค่นั้นเองเหรอศรีอุษาถ้าอย่างนั้นพ่อขอคุยกับมันอีกเฮ้ย ไอ้หนุ่ม ชื่ออะไรวะ
ชื่อทารา
ชื่อทารา
ใช่
บ้านมึงอยู่ที่ไหนกันวะ
หมู่บ้านทิวไผ่งาม
แม่มีไหม
เสพ่อ
ป๋าป๋าโมกรับวันหน่อยป๋า
ป่าโมก
ป๋าโมก
ครับ
บอกให้มันชัดๆสิวะ
มีรางวัลให้กับมนต์เสกเพกล้านตา